อ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองหนึ่งห้ากันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่ อี พี แบ่งปันยามเย็น สองหนึ่งห้า เย็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ หมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงค่ะพี่ มาในกล่องนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะพี่ พระอาจารย์ต้อมหมายเลขที่หนึ่งค่ะ ด้านหลังเป็นเอ่อมีร่องรอยการตอกโค้ดตอกหมายเลขหมายเลขหนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหล่อพระอาจารย์ต้อมนะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ มาในกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ อ่ะ นี่ค่ะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง สามร้อยบาทหมายเลขที่หนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อนะคะจะปิดตาเงินล้านนครสวรรค์นะคะพี่ มาพร้อมกล่องค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะพี่จ๋าปิดตาเงินล้านนะคะพี่ หมายเลขที่สองเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทมีร่องรอยการตอกโค้ดพร้อมกล่องหมายเลขสองค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ พระปิดตาเงินล้านหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อค่ะ พร้อมกล่องค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามเป็นพระคงลำพูนค่ะพี่ พระคงเลี่ยมขอบค่ะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ พระคงลำพูนนะคะพี่จ๋ามาพร้อมกันเลี่ยมขอบสามร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่สี่เป็นพระอุปคุตค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะ พระอุปคุตนะคะพี่จ๋าพระอุปคุตค่ะพี่พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าพร้อมใช้งานหมายเลขที่สี่พระอุปคุตสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ห้าเป็นสิงห์งาแกะหลวงพ่อทบค่ะ สิงงาแกะหลวงพ่อทบเลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้งานนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทบค่ะพี่องค์นี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่ห้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เป็นสิงงาแกะค่ะหมายเลขหกค่ะพี่จ๋าหกเป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะพ่อทบนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนสามร้อยบาทหมายเลขหกเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทบหมายเลขที่หกค่ะ หมายเลขที่เจ็ดค่ะพี่จ๋า เจ็ดเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ซุ้มกอเก่าหมายเลขเจ็ดค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋าเป็นซุ้มกอเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขแปดเป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมค่ะพ่อพรหมวัดช่องแคปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะพี่เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมสภาพใช้นะคะพี่จ๋าผ่านการใช้งานนะคะพี่หมายเลขที่แปด สามร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นขุนแผนวัดบ้านกร่างค่ะพี่ พระขุนแผนวัดบ้านกร่างหมายเลขเก้า สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกร่างค่ะพี่หมายเลขที่เก้า สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขสิบเป็นบ้านกร่างพร้อมกันเลี่ยมขอบค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขสิบ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบ สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งค่ะพี่จ๋า พระกิ่งหลวงพ่อรวยค่ะพี่ พระกิ่งหลวงพ่อรวยหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ กิ่งพ่อรวยเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สิบสอง เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ ปิดตาสายวัดสะพานสูงหมายเลขสิบสองนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงสามร้อยบาทค่ะสิบสามนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันค่ะพี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ เอ่อข้างหลังเขาเขียนว่าวัดกลุ่มโคกนะคะพี่จ๋าพ่อกวยหลังยันสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสามนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหลวงพ่อกวยค่ะ หมายเลขสิบสี่เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยพร้อมการเลี่ยมขอบค่ะ พ่อกวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแม่ธรณีเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขสิบสี่ปกโพพ่อกวยหลังแม่ธรณีสามร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่ หลวงพ่อคงลงยานะคะพี่จ๋าพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะเป็นเหรียญลงยาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าลงยาเก่าสวยปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อคงลงยาสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบห้าค่ะอ่ะสิบหกเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงค่ะพี่หลวงปู่ไข่ค่ะ พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ไข่หมายเลขสิบหกนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยสามร้อยบาทนะคะพี่พี่ถูกใจสนใจพี่ เอฟ ซี ท่านใดค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพลิกไม่ทันหันไวแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะสามร้อยบาทพระปิดตาหมายเลขสิบหกค่ะสิบเจ็ดเป็นพระวัดพลับค่ะพี่จ๋าวัดพระพิมพ์วันทานะคะพี่พระวัดพลับพิมพ์วันทาหมายเลขสิบเจ็ดค่ะเหลืองๆมันๆค่ะพี่จ๋าเนื้อมันเก่าสวยค่ะพี่หมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะพี่อ่ะหมายเลขสิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะสิบแปดเป็นวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่วันนี้มีไม้พี่ได้ได้รับชมกันสองรายการนะคะพี่หมายเลขสิบแปดนะคะพี่จ๋าองค์นี้เป็นวัดพลับพิมพ์สมาธิหมายเลขสิบแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขสิบแปด สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะสิบเก้าเป็นวัดพลับพิมพ์สมาธิอีกองค์ค่ะเนื้อมันเก่าสวยมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าแต่ละองค์นี่เก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่พี่ๆที่ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลขสิบเก้าวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะพี่จ๋าแม่บ้านไม่ทราบว่าที่ไหนนะพี่เหรียญรัชกาลที่เก้านะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดหลายจุดเลยค่ะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่เก้าตอกโค้ดพร้อมการเลี่ยมค่ะมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าขอบสตังค่ะพี่อ่ะนี่ค่ะเป็นเหรียญครุฑนะคะพี่จ๋า หนึ่งบาทนะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเขาเขียนมาแบบนี้ค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบสองเป็นรูปหล่อหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะ รูปหล่อหลวงปู่รอดนะคะพี่จ๋าปู่รอดวัดบ้านไพรหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะพี่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่สามร้อยบาทหลวงปู่รอดวัดบ้านไพรค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีรอยจานค่ะพี่จ๋ารอยจานนี่เก่าชัดนะคะพี่นะมองอย่างนี้เห็นเลยนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นเหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยค่ะพี่จ๋ารุ่นแรกนะคะพี่ เป็นเหรียญหูเชื่อมพระธาตุพนมช่วยไทยค่ะเหรียญรุ่นแรกหมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่จ๋า เก่าสวยสามร้อยบาทนะคะพี่พระธาตุพนมช่วยไทยค่ะสามร้อยบาทเก่าๆสวยๆหมายเลขยี่สิบสองค่ะอ่ะยี่สิบสามเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ผงสุพรรณเนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าผงสุพรรณเนื้อดินหมายเลขยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ผงสุพรรณสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นครุฑนะคะพี่จ๋าครุฑพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่หลวงปู่เสงวัดบางนานะคะพี่จ๋า เก่าเลยค่ะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมใช้งานครุฑหลวงปู่เสงวัดบางนาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองค่ะ เลี่ยมใช้งานเก่าสวยค่ะพี่จ๋าไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่เนื่องจากเป็นการเลี่ยมใช้งานค่ะเจ้าของเขาใช้งานมาก่อนค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะพ่อคงเลี่ยมจับขอบค่ะพี่จ๋าสองสี่แปดสี่เก่าสวยค่ะพี่ สภาพนี่มาแบบนี้เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ เป็นพระ ท่ากระดานนะคะพี่จ๋าพระท่ากระดานหมายเลขยี่สิบหกค่ะพี่ เก่าๆมีขึ้นคาบเขียวนะคะพี่จ๋าคาบเขียวๆเก่าสวยเลยค่ะท่ากระดานหมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาท่ากระดานหมายเลขยี่สิบหก สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเชยนะคะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเชยปีหนึ่งศูนย์วัดขนอนนะคะพี่ หลวงพ่อเชยวัดขนอนปีสองพันห้าร้อยสิบค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงพ่อเชยวัดขนอนค่ะพี่หมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อออกสีแดงๆค่ะพี่ ได้มาแบบนี้ค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่ยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋ายี่สิบเก้าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ เนื้อมันเก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะสามสิบเป็นวัดเกตชัยโยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลขสามสิบค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจองค์ไหนสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขสามสิบสมเด็จวัดเกตสามร้อยบาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองหนึ่งห้าไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า